สวัสดีค่ะ กินไปในต่างแดนแฟนเพจอยู่ดีไม่แห้งกันบ่เนอพี่น้องเนาะบ่ได้พอกันเป็นอาทิตย์ค่ะบ่มีเวลาตำบักหุ่งกินเลยมื้อนี้ไปร้านแขกค่ะฟ้าวๆได้ บักหุ่งมาหน่วยหนึ่งหกสิบโคนอื้อมามาพี่น้องหิว อืม มื้อนี้ไม่ตอนปลาแดกปลาเข็งน้ำค่ะอืม อืมสกลค่ะพี่น้องมื้อนี้กิน ดื่มยินโทนิกค่ะ กินไปแดนต่างแดนแฟนเพจ โชคดีลำลำเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อพบกับสาวอุดรผ้าแซบสาวบ้านเชียงแหวก ทะเลบัวแดง ที่สวยที่สุดในโลกค่ะ น้องพี่น้องมากินเลยไป มากินน้ำกัน อืมแซ่บหลาย ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งรอบแรงปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกกล้วยปลาหมึกไข่ คุยค่ะคุย อืม อืม หมึกสดมากเลยค่ะ ลวกคุยกับตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำหน่อยๆค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องอืม อืมอืม อืมมีใส่หมวกค่ะ <laughs> หนาฮ้อน นี่ผักสลัด โอ้ยมื้อนี้ตำบักหุ่งยามมื้อแลงแซ่บค่ะ หนุ่มเดนมาร์กแฟนเพจมาเสียกว่าเดียวกว่าเดาแล้วเด้อ อืม นี่ไม่หลายผักค่ะ อืมผักร้านแขกบ่ได้ไปร้านไทย คอยกินซุปผักค่ะ สะระแหน่ เป็นผักข่อยม่วนใช่เลยอืม อืมปูค่ะปูตัวนี้ไง ดูดปูให้บ้าง
ร้อน
อืม มาเร็วๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีสีตายเลย
โอ้ โอเค โอ้ Hello, how are you? สวัสดีครับ
อืมอืม
This is uh Nana
อืม
Gerne.
มิงแม่ มิงก็สวัสดีครับซิสเตอร์เนอ
อืมอืมอืม
ดิงซีแอนสิตายเลยครับ
อ
สวัสดีคืรับหนุ่มเดนมาร์กแฟนเพจ
มอ่าสวัสดีครับ
อืม
เดนมาร์กแฟนเพจ
หนุ่มเดนมาร์กององแมนเดนมาร์ก
อืม อืม
อืมอืม นี่เลยยังมาหอมเลย
อ้าว
อืมอืม เอาปลาแดกยัดปากได้เนี่ย
What did we อืมนั่นเนี่ยมันเป็น
ไอ้ยายเหลวยายเหลวที่ตาย อืมเอาไว้หน่อย
อืม Mm.
โอ้ยอ๋อกินปลาแดกอยู่กับมะหอมนะคะตำใส่มือ
Mm.
แซ่บอร่อย อืม
Mm.
อืม
Mm.
อร่อยมาก เกี๊ยวไม้ลิเดสวีกันนะสกัดเนาะ
Mm.
โอเค
Very good.
อืม ตายเลยกุ้งหวานหวานค่ะพี่น้องกินมือค่ะ
Mm.
เจ๊เจ๊ไม้อินสวียสกัน
See it?
อืม อืมครับครับอ๋อพี่น้องนะ ขนมเส้นค่ะขนมเส้น
Mm.
อืมครับครับ เนี่ย เนี่ย
Nej, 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 okay.
อืม กินปลาแดก โอเซียสวัสดีครับ
Det har jeg sagt, skat.
โอเซียสวัสดีครับขอบคุณครับ
Ja, det har jeg ikke sagt.
เร็วๆขอบคุณครับ The thank you very much นะ อร่อยไหมครับ
Oh. Måske
อร่อยมาก
jeg, give me, skal du give mig en lille smule, skat, før jeg siger det?
อร่อยมาก
Mm.
อืมจับ
Mm.
เอาแต่มาหุ้งยัดปาก
Mm. Mm. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอร่อยมากเลยเร็วๆแซ่บอีหลีครับ
Mm.
เร็วๆดีก่อนดีแซ่บอีหลีครับที่สมัยก่อน
Yeah. Very good food.
อ่าชนะไทยแซ่บอีหลีครับ
Some of it.
แซ่บแซ่บอีหลี
Mm.
เร็วๆเนี่ย แซ่บอีหลีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บอีหลีครับ
สวัสดีครับ That's not funny.
อืมแซ่บอีหลีสมัยก่อนหรือไม้สมัยก่อนอืม
Mm. Mm-hmm.
โอเค
Okay.
แซ่บบ๊ายบาย
Ikke, ikke forstyr mere. Piv.
ปลาแดกเหม็นปะเนี่ย
Mm.
อืมนะ โอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องไอ้มามามา อืม มานั่งเฝ้าปลาแดกแดกกระโดดฝรั่งกับผสมหรอกอืมก็ค่อยได้กิน มาพี่น้องอืม อืม แซ่บครับ
Mm. Måske er det.
ตำน้อยๆแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องอืม อืม
Måske det var en lille สวัสดีครับ from Denmark. Lille horn.
อาบาโซ โอ้
Mm, siger goddag, goddag.
ยจะไม่อยากโซ่นะคุณ
Meget goddag, goddag.
จะไม่อยากโซ่คักโซ่นะ อืมหวานอีหลีปะ กาอีหูนั่น